ชักว่าวคนเดียวไม่เคยมีใครว่า แต่ทำไมพอเรามีแฟนแฟนจะว่าเราเรื่องชักว่าวใช่ไหมฮะผมขอพูดตรงๆเลยเนอะแบบเหมือนเล่าให้เพื่อนฟังนะเราเลยต้องแอบถูกไหมแอบเนี่ยหมายถึงไม่ได้หมายถึงว่าชักชวนที่คนเปิดเผยนะครับไม่ใช่นั่งๆอยู่ก็กำลุกมากำมาอะไรคือมันไม่ใช่ผมก็ค่อนข้างเก่งเรื่องนี้เพราะผมก็รอดมาหลายครั้งไม่ว่าจะเฉียดฉิวแค่ไหนผมรอดมาหลายครั้งอ่ะคือเวลาเข้าห้องน้ำล็อกประตูเนี่ยแฟนบอกเฮ้ยล็อกไหมชักว่าวะ คือ ผมก็ต้องแบบว่า เปลืองตัวมากเลยนะเรื่องนี้คือเปลืองตัวมากเลยนะ เปล่าไม่ใช่ชักว่าวเปิดมาแต่บางทีผมก็สามารถทำสำเร็จแม้ประตูเปิดอยู่แต่มีครั้งนี้ที่ที่มันเกิดเรื่องขึ้นวันนั้นเป็นวันซ้อมรับปริญญาเลิกดีนะนะ เลิกดีแล้วแบบว่าบรรยากาศมันก็เดิมๆวันนั้นแฟนผมตื่นก่อนอาบน้ำเตรียมตัวไปซ้อมรับปริญญาอาบน้ำสระผมอะไรเรียบร้อยออกมาแต่งหน้าเป่าผมมันนานอยู่แล้วถูกไหมเราก็ประมวลผลในหัวเลยว่าเฮ้ย ได้ว่ะรอบนี้มันต้องได้ โรคจิตไหม <laughs> แทนที่ มันต้องได้ว่ะคือผู้หญิงอาจจะคิดว่าเฮ้ยมึงอะไรกันขนาดนั้นน้องชายเรามาเริ่มตื่นตื่นตัวเต็มที่ เราก็ถามมาแล้วนะถามว่า โอเคไหม ถามไหมเราพยักหน้าบอกเราเอออย่างนี้คือเราก็คือ เราก็แบบว่าเออโอเคโอเค คือเมื่อก่อนผมต้องดูหนังโป๊ในมือถือแต่ว่าพอแฟนจับได้เอามือถือเข้าไปในห้องน้ำทำไมล็อกประตูทำไมผมต้องพยายามแบบ วิวัฒนาการอะ จินตนาการให้เก่งขึ้นอะไรให้มันเก่งขึ้นผมก็วิวัฒนาการมาถึงจุดนั้นก็ประมาณนั้นก็ยืนสาวไปหน้าก็มีความสุขอะหน้าก็ฟินไปปึ๊บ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 โอเคคิดเรื่องราวอยู่จินตนาการหัวกำลังแบบ เล้าโลมอะไรกันดิบดี สักพักเหมือนเหมือนเสียงแบบ เสียงเสียง ambient เปลี่ยนไปอะเสียงทุกอย่างเหมือนเดิมนะเสียงฝักบัวเสียงใดเหมือนเดิมแต่ว่าเสียงบรรยากาศรอบๆเปลี่ยนไปจากห้องแบบอู้อู้อะมันกลายเป็นเหมือนแบบเฮ้ยเสียงมันกว้างขึ้นปึ๊บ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  ผมก็ยังไม่หยุดนะ ผมคิดเพราะตอนนั้นนะหูมันอื้อนึกออกว่าทุกคนเวลามัน มันจะถึงนะผู้ชายผู้หญิงอาจจะไม่เข้าใจ มันหูอื้อมันหูอื้อเฮ้ยหรือว่า มาเปิดประตูเข้ามาวะ ก็เลยแต่งใจหันไปดู คือแฟนผมไม่พูดอะไรนะครับ โอ้ยเรื่อง แม่งคือสุดของความแบบ ความอัปยศในการเป็นลูกผู้ชายอะ นึกออกปะ
ยืนเดี่ยว สแตนด์อัพคอมเมดี้